วันนี้วันดีสีสีมงคลตรงกับวันที่ 9 เดือน 9 ขอให้ผู้ศรัทธาคุณรัชนี ตั้งจิตตั้งใจน้อมถวายดวงประทีป9ดวงกำยานหอมๆในการเสริมดวงชะตาให้เกิดความมั่งคง มั่งมีมั่งคั่งเจริญมาเจริญยิ่งเจริญมี เกิดณเมตตาณหน้าทอง และวันนี้เป็นวันดี เป็นวันที่ 9 เดือน 9 ขอให้คุณรัชนี มีแต่ความก้าวหน้าก้าวไกลธุรกิจรุ่งเรืองเงินทอง คิดการสิ่งใดประสบความสำเร็จต่างๆ มีแต่ความโภคทรัพย์ มีแต่ความณเมตตาณหน้าทอง ขจัดอุปสรรคไปไหนมาไหนก็มีแต่คนเอ็นดูและรักใคร่ วันนี้ตั้งจิตตั้งใจน้อมถวายนะคะ วันนี้วันดีนะคะ 1 ปีมี 1 วันนะคะ วันที่ 9 เดือน 9 นะคะ วันนี้เราจัดชุดใหญ่ชุดเต็มนะคะ ตั้งจิตตั้งใจนะจ๊ะ